สีเดิมรอบคัน พี่ๆครับ สีเดิมรอบคัน ไม่เคยเก็บเลยสักชิ้นเดียวอะ ใช้ยังไง ใช้ยังไงก่อน สวัสดีครับพบกับบ้านเขียวเช่นเดิม วันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูเจ้าตัว HRV ก่อน อันนี้เราเพิ่งได้มานะ เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูเรื่อง detail โดยรวมก่อนว่าสำหรับตัวเจ้าตัว RS ปี 2022 เนี่ย มันมีอะไรบ้างที่มันพิเศษจากเดิมขึ้นมา รูปทรงภายนอก ไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์ LED กระจังหน้าเนี่ยเขาจะเรียก อะไรอะกระจังหน้าเพชรป่ะ ประมาณนั้นอะแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะของตัว RS นะครับ แล้วก็เรื่องโทนสีที่เป็นรหัส ผมก็จำไม่ได้แต่เขาเรียกกันว่าขาว Sunlight นะครับ ที่เป็นสีโรงงาน สำหรับตัว RS มาด้วยล้อลมดำขอบขนาด 18 ตัวนี้จะเป็น หลังคาที่ให้มาเนี่ย มันจะเป็น panoramic moonroof นะครับ นี่เป็นกระจกนะ ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นกระจก จะมีกล้องตัวนี้ เพิ่มขึ้นมาเป็นกล้อง 360 องศา Honda เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะโดนติติงเรื่อง keyless ตัวชุดนี้มากเลย จะมีแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวตอนนี้คือพัฒนาขึ้นมาเป็นของตัวท็อปแล้ว ก็จะมี keyless ให้2ฝั่ง นี่แค่นี้ เปิดละ ถ้าเราจะล็อกเนี่ยเรากดที่3ขีดตัวนี้ ล็อกแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือกุญแจต้องอยู่ใกล้ตัวนะครับ เรามาดู detail ภายนอกกัน ไฟท้ายตัว RS โลโก้ RS ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ย ของตัว RS อ่ะ มันจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ขึ้นก็ไฟฟ้าลงก็ไฟฟ้าแต่ว่ามี ตัว kick sensor เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ แล้วเราถือของมาหนักๆใช่ไหม เราจะเปิดแล้วก็ ใช่ไหม หรือเปล่า นี่มาแล้ว สงสัยเตะไม่โดนเมื่อกี้ ก็จะมีตัวนี้ตัวบังตา ถ้าเราวางของมีค่าตัวนี้จะช่วยได้เวลาคนมาส่องกระจก ด้านหลัง โอเคเลยนะ ดีไซน์ภายนอกสีล้อขนาด 18 ถือว่า โอเคเลยสำหรับรถ เขาเรียกอะไร segment ประมาณนี้ ไซส์กลาง ภายในที่เพิ่มเติม สำหรับเจ้าตัว RS เบาะจะเป็นเบาะดำเดินด้วยตะเข็บแดงเป็นหนังแท้ทุกตัว ทุกชิ้นเลยนะเท่าที่จับดูในหนังแท้หมดเลยครับ พวงมาลัยก็เดินด้ายแดง เป็นเบาะไฟฟ้า อันนี้ปรับ8ทิศทางด้วยนะเจ๋งอะ แต่ฝั่งนู้นนะยังเป็นปรับมืออยู่ นะเดี๋ยวเรามาลองดูภายในกันครับ โอ้ ค่อนข้างเงียบ ผมเบาแอร์แป๊บนึงเสียงลมมันจะดัง รูปทรงพวงมาลัย ค่อนข้างกระชับ ขับง่ายนะดูแล้วแบบ สวยดีอะพวงมาลัย มาพร้อมกับระบบ Cruise Control Multifunction Bluetooth อันนี้คือฟังก์ชันของพวงมาลัยครับที่เล่น ก็คือรุ่นก่อนก็จะมีแบบนี้อยู่แล้ว ตัวจอเป็นจอขนาดน่าจะ10 นิ้ว เนี่ยปวดเชื่อมต่อใส่เคเบิล เหมือนว่าตัวนี้คือเขาจะรองรับตัว Apple CarPlay ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันรองรับ Apple CarPlay ได้ Control Air เป็นหน้าจอดิจิตอลแต่ว่า
ครับเปิดให้ฟังกันในช่วงนี้
อันนี้คือมันส่วนตัวผมนะมันก็ดูจะโบราณไปหน่อย
อาหารแมววีโอ
เป็นตัวอนาล็อก
อร่อยเนื้อแน่นชุ่มฉ่ำเต็มคำ
มานั่งหมุนเหมือนแบบสมัยก่อนอะ
พรีเมียมสะอาดแรงพร้อม
มีที่วางของตรงนี้มี wireless charger ตรงนี้ หัวเกียร์นี่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้ว ใส่ผ้า Alcantara มา นี่ครับหลังคาจะเป็น panoramic moonroof เป็นหลังคาดำนะครับ RS จะเป็นดำหมดเลย Airbag กี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 6 6 ลูก โอ้ได้ถึง8มีด้านหลังด้วย มีด้านหลังตรงนู้นด้วย ตรงเสา ได้ถึง8ลูก ช่องวางของ ก็ไม่ถึงกับใหญ่มาก มี paddle shift ผมว่ามันเป็นรถ city car ที่แบบ ความคล่องตัวมันสูง วิ่งในเมืองประหยัดอะ ทางสถิติของทาง Honda เนี่ยเขาบอกมาว่าอยู่ที่ 25.6 กิโลต่อลิตรอะ คือแบบเฮ้ยโคตรสูงเลยนะ ผมว่าใครที่จะเล่นไฮบริดเนี่ยคือไม่น่ากลัวนะแล้วเพราะว่า warranty เขาเนี่ยอยู่ที่10 ปี นั่งสบาย ผมชอบกลิ่นเขามากเลยอะคือแบบ กลิ่นมันใหม่อะ แบตทำงานแล้ว หล่นไหมวางอย่างนี้หล่นไหม
นะคะ
หล่นเนาะ
พาลูกค้าไปเทส
อ่ะโอเคขึ้นรถ เดี๋ยวผมจะไป ลองเทสให้เพื่อนๆดู ว่ามันประมาณไหนอันนี้ครับ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้จริงๆตรงนี้จะมีแม่เหล็กอยู่
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลอง รถกันนะ ว่าการขับขี่มันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะพอดีผมไม่ค่อยชอบ แสงลงมาส่องข้างบนเท่าไหร่ ไปเราไป ลองกัน เดี๋ยวผมต้องหลบ เบบีผมก่อนนะเพราะว่าถ้าเขาเห็นผมออกเขาจะร้องทันที โอเค ไปครับ โอเค ก็ด้วยความที่ว่ารถเขาค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ ผมว่าอะไรมันก็ดีไปหมดแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะไปลองเรื่องความอัตราเร่งความคล่องตัว ตัวนี้มันเป็นเครื่อง 1.5 นะครับ 1.5 ไฮบริด โอ้ ต้องรัดเข็มขัด รัดอยู่ไหม ไม่ได้รัดใช่ไหมงั้นไม่ต้อง
รัดดีกว่าดัง
มันดังเข้ากล้องไปหน่อย ขับขี่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมคาดเบลต์
แต่รุ่นนี้มันดังมากเลยนะ เหมือนตัวใหม่ๆยิ่งดังยิ่ง
ใช่
โอ้ย ไม่น่าเลย
แล้วก็ แม่ผิดพลาดทางเทคนิค เล็กน้อยนะครับ กล้องร่วงครับ <laughs> ผม โอ้ อัตราเร่ง คือติดเท้ามาก ผมบอกเลย คือเหยียบมาเหยียบมา โค้ง เดี๋ยวผมจะโค้งนี้นะ ว้าว เฮ้ยมันก็ โอเคนะสำหรับ ผมว่าทางไกลได้ ทางไกลได้ทางใกล้ได้เลยอ่ะ ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับเครื่อง1,500ขับสนุก ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับคือ ผมจะบอกว่า มองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็น ผมจะบอกว่า คันนี้ขับดีมากๆเพราะว่าช่วงล่างเนี่ย เป็นโช้ค Head Drive S Spec นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมา เราใช้ไปน้อยมาก ตอนที่เบิกมารู้สึกว่าจะใช้ไปแค่ประมาณสัก 4-5 พันโลเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดอะ แล้วเป็นการเซ็ตมาที่แบบ นุ่มเลย นุ่มแต่ไม่ย้วยไม่โยนโค้งนี่แบบค่อนข้างจะคม ไม่แกว่งไม่อะไรเลย อันนี้ผมลองให้ดูแล้วเดี๋ยวคอสะพานนะ เด้งสะพานตึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ คือมันลงแล้วมันแบบ ฟึบเลยอะ ตอนนี้ความเร็วผม จะอยู่ที่ประมาณ40เนาะเพราะเราวิ่งอยู่ในซอยจะเป็นเขตโรงเรียนนะก็อาจจะทำความเร็วได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าในถ้าเกิดความเร็วมันอยู่ในช่วงประมาณนี้40-60ประมาณเนี้ย แล้วรถเราอ่ะมันมีแบตเตอรี่ EV ใช่ป่ะ มันก็จะใช้งานด้วยระบบ EV อ่ะคือมันจะไม่เอาน้ำมันเข้ามาเกี่ยวอ่ะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไปเลย แต่ถ้าเราเหยียบกดคันเร่งแรงๆหรือว่าความเร็วที่มากกว่า80ขึ้นไปอ่ะมันก็จะเป็นตัวน้ำมัน อันนี้คือแบบเห็นไหมแบต EV มันเริ่มจะหมดมันก็จะตัดไปเป็นเครื่องยนต์แต่ว่าในช่วงของรอยต่อ ค่อนข้างจะเงียบมาก แทบไม่รู้เลยว่า สลับ มันเป็นสวอปไปใช้น้ำมันละ ไม่มีเสียงอะไรรบกวนเลยตอนนี้คือแบบเงียบมากมีแต่เสียงวิทยุ ครับปิดไปก่อนสิ ช่วงล่างไม่มีดังไม่มีกอกแก๊กเลย อ๋อเราสามารถปรับ โหมดได้ด้วยนะ นะ <coughs> โหมดอะไรได้โหมด normal เป็นระบบ Econ ก็จะประหยัด normal ปกติ แล้วก็ เป็นระบบ sport sport นี้จะแบบ น้ำมันล้วน ผมจะดูเป็น normal นะ เอาตามการใช้งานจริง แล้วก็ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว โอ้โหโช้คโอ้โห โอ้โห โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำนะครับ ของทาง ญี่ปุ่นปะเฮดไดญี่ปุ่นวะเออ น่าจะใช่นะ
ไม่รู้
เห็นจำไม่ได้ ญี่ปุ่นแหละ เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ เป็นค่ายชั้นนำ ของทาง ประเทศเขา แล้วก็วัยรุ่นไทยนิยมด้วย Head Dive Head Dive เทอินอะไรพวกเนี้ยคือ วัยรุ่นไทยนิยมมากเลย อันนี้ได้ Head Dive มาปรับ 32 ระดับ คือเข้าโค้งนิ่งมาก โอ้โหเข้าโค้งนี่ตัวผมไม่โยนเลยนะ แต่ตัวคนที่นั่งด้วยจะโยนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตัวผมไม่โยนแน่นอน แจ๋วอะ มัน เนี่ยผมมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มารีวิวแบบคร่าวๆให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ชมกัน แต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมอะผม test drive คันนี้มาแล้ว น้ำมัน1ถังอะคือตั้งแต่เต็มจนหมดอะ โดยส่วนตัวผมชอบนะ ชอบเลย แต่มันเราเอาไว้ขายลูกค้า แล้วผมก็มีรถอยู่แล้วผมเลยไม่เอามาใช้ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่มีรถก็ไม่แน่นะ คันนี้ผมอาจจะเก็บไว้ใช้เองด้วยซ้ำ เพราะรถเขาค่อนข้างที่จะสด ถึงเป็นปี 2022 นะ ไมล์อยู่ที่ 15,000 โล สมรรถนะการประหยัดน้ำมันคือแบบ ผมให้5ดาวอ่ะ น้องๆป้ายแดงเลยอะครับ อันนี้ลูกประคำลูกค้านะ ผมยังไม่ได้แกะเลยอะ คิดดูแล้วกัน แล้วสีเดิมรอบคัน พี่ๆครับ สีเดิมรอบคัน ไม่เคยเก็บเลยสักชิ้นเดียวอะ ใช้ยังไง ใช้ยังไงก่อน อย่างน้อยๆมันก็ควรจะมีสะเก็ดหินหรืออะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แต่เขาไปติดฟิล์มตรงฝากระโปรงกับกันชนหน้ามา กันเรื่องหินดีดและริ้วรอยอะ โอเค แจ๋ว ชอบ โอเค อ่ะลองดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆว่าสิ่งที่ผมบอกไปมันจะเป็นประโยชน์กับพวกพี่ๆไหมแล้วก็มันตอบโจทย์สำหรับในชีวิตประจำวันพวกพี่ไหมมันเหมาะกับ มันเป็นรถระดับกลางที่วิ่งทางไกลได้อะผมว่ามันครอบคลุมนะ แล้วก็มีใบตรวจจาก Google Inspection ระดับ 5 ดาวทุกรายการมาอยู่ที่ 15,000 โล 15,000 กิโล โอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก detail อีกครั้งหนึ่งเป็น Honda HRV ปี 2022 ตัว RS Hybrid นะครับ ราคาตัวนี้ที่ผมขายเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้มานะ ราคาอยู่ที่ 888,000 บาท 888 นะครับ ใครสนใจจะมาลองเทสลองดูสภาพ นะครับ ยินดีครับผมมาทดลองขับกันได้ก่อนตัดสินใจนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากติดตามบ้านเขียวไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ